สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง Saifuddin Channel นะครับ วันนี้เราก็ยังคงเกาะติด พี่ๆน้องๆของเราที่หาปลานะครับ ก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราต้องมาลุ้นนะครับ อ่าเรามาลุ้นดูนะครับว่ามีหรือเปล่านะครับ จุดนี้นะครับ เมื่อกี้เราเห็นสัญญาณว่าเหมือนว่าเหมือนว่าจะมีเนาะ เดี๋ยวดูว่าสุดท้ายมันมีจริงหรือเปล่านะครับ ดูฮะ โอ้โห ได้แล้วได้แล้ว ตะเพียนขาวตะเพียนแดง ขาวนะขาวนะ ตะเพียนขาวครับได้แล้วครับ ใส่ถุงเลยครับใส่ถุงเลยนะครับได้แล้วนะครับ โอ้ยังมียังมีนะครับมีนะครับ ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง โอ้ โห รวมสองตัวได้แล้วหนึ่งกิโล ตะเพียนแดงครับตะเพียนแดงนะครับ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับได้แล้วครับสองตัวสองตัวจุดเดียวนะจุดเดียว โอ้สองตัวนะครับ ได้แล้วนะครับได้แล้วนะครับสี่ตัวครับโอ้เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูตัวนี้ตัวนี้นะครับไฮไลท์ไฮไลท์นะครับ เรามาดูตัวไฮไลท์นะครับคือตัวนี้เลยนะครับนี่ครับ โอ้ประมาณ เจ็ดแปด ขีดเลยนะครับตัวนี้นะครับ เจ็ดแปด ขีดน่าจะได้นะครับตัวนี้นะ ก็ถือเป็นการโชคดีนะครับวันนี้ได้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
วันกับหัว
อ่าโชคดีวันนี้เราเจอลุงนะเราถามลุงนะครับ
ใจ ไว้จมูกก็ได้
ปลาหมอเทศนะครับหมอเทศ
จมูกได้
อ่าเราตามหาชื่อตั้งนานนะครับ
จมูก
ไม่เจอนะครับลุงคนนี้เขาบอกว่า
ไปบ้านหวัง
ชื่อชื่อปลาหมอเทศนะครับ
เออไหลไหม
เดี๋ยวลุงบ่าวลุงบ่าวถามหน่อยหมอเทศนี้เป็นภาษากลางหรือว่าภาษาใต้เราอ่ะ
ภาษากลาง
ภาษากลางเนาะอ๋อเป็นภาษากลางเลยนะครับหมอเทศนะครับนี่ครับหน้าตาของหมอเทศเป็นแบบนี้ครับสวัสดีครับหมอสวัสดีครับ <laughs> หมอเทศหมอเทศนะครับ
บัวบัวได้ได้เก่งเลยตัวเดียว
เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Saifuddin Channel นะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม